ครับคุณผู้ชม ถ้าคุณโดนบล็อกใน Line Square นะครับ ไม่สามารถแชร์ลิงก์แชร์ข้อความหรืออะไรเข้าไปใน Line Square ได้นะครับ เห็นคนอื่นเขาแชร์ได้แบบนี้นะครับ แต่คุณทำไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเข้าไปโพสต์แชร์ในกลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับ ก็หมายถึงคุณโดน Line บล็อกไม่ให้โพสต์ Line Square นั่นเองครับ แนวทางการแก้ไข ในส่วนตัวผมไม่แนะนำให้คุณไปอุทธรณ์หรือว่านะครับ แก้ไขในบัญชีที่มันโดนบล็อก ซึ่งมันแก้ยากมากนะครับ ผมแนะนำนะครับใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งครับ แน่นอนต้องมีมือถือสองเครื่องขึ้นไปนะครับ ถ้าทำงานออนไลน์ครับ ให้คุณเข้าไปใน Line Square ในแต่ละกลุ่มนะครับ นี่ย้อนกลับมา Line Square เพียบเลยนะครับ กลุ่มเหล่านี้มันยังมีคุณค่าอยู่นะนะครับ ให้คุณเข้าไปอย่างเช่นกลุ่มโพสต์ขายฟรีแบบนี้นะครับ แต่คุณต้องจำให้ได้นะว่านี่ฮะผมโพสต์ไปแล้วมันขึ้นตัวหมุนติ้วๆแบบนี้คือไม่สามารถโพสต์ลงกลุ่มได้ไม่มีใครอ่านนะครับ ให้คุณกดสามขีดมุมขวามือครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ invite หรือว่าเชิญเนี่ยสัญลักษณ์เชิญเนี่ยนะครับ จากนั้นครับให้คุณสแกน คิว อาร์ code ในแต่ละกลุ่มนะครับ เปิดโหมดสแกน คิว อาร์ code นะครับ คุณผู้ชมเข้ามาในส่วนของการแชท ไลน์ นะครับ นี่หมวดการแชทแล้วสังเกตแถบค้นหาด้านบนตรงนี้ กดสัญลักษณ์สแกนตรงนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ใช้มือถือเครื่องนี้ไปสแกนเข้ากลุ่ม Line Square อีกเครื่องหนึ่งเครื่องที่มันมีปัญหาที่โดนบล็อกไม่สามารถโพสต์ได้เนี่ยมันแก้ได้ด้วยวิธีการนี้ที่ง่ายที่สุดแล้ว ก็คือใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งในการขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ในกรณีนั้นนะครับที่โดนบล็อกเนี่ยผมคิดว่าเป็นทางโซเชียลไลน์เขาบล็อก หรืออาจจะเกี่ยวกับแอดมินเขาตั้งระบบไม่ให้แชร์ลิงก์หรืออย่างไรก็ตามนะครับ ในกรณีนี้กรณีนั้นนะครับ แนะนำให้คุณใช้บัญชีไลน์บัญชีอื่นๆนะครับ ในการเข้าร่วมกลุ่มโดยการสแกน คุณมีหนึ่งร้อยกลุ่ม คุณก็ครับระบุกำหนดเอาไว้ว่าคุณเข้าไปในกลุ่มไหนเรียบร้อยแล้วนะครับ จดหรือว่าจำก็ได้นะครับ กลุ่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งทำการสแกนแบบนี้นะครับ ก็ใช้มือถือเครื่องที่สองเข้าไปในกลุ่มช่วยคุณได้นะครับสำหรับคนที่เสียดายกลุ่ม Line Square ครับอุตส่าห์ขอเข้าร่วมกลุ่มนะแล้วทีนี้โดนบล็อกก็น่าจะแก้ได้ง่ายที่สุดคือวิธีการนี้นะครับ ไม่ต้องไปอุทธรณ์ให้เสียเวลาครับ ในส่วน Line Square เนี่ยนะครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ มันจะความรู้สึกคล้ายๆกับกลุ่ม Facebook นะครับ มีระบบในการตรวจสอบสแปมมากมายนะครับ คือคุณกดตรงนี้นะครับ มุมขวาสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกเล็กๆ ตรงนี้นะครับ นี่กดเข้ามาแล้วนี่ฮะกดคำว่า Open Chat นี่คือเข้าไปสร้างและบริหารจัดการ Line Square การขอเข้าร่วมกลุ่มต่างๆ อารมณ์คล้ายๆกับ Facebook นะนี่ฮะช่องค้นหา Open Chat เนี่ยนะครับผมเคยทำคลิปสอนแล้วหลายรอบแล้วนะครับ พิมพ์ค้นหา Line Square ต่อท้ายด้วย หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ค้นหาขอเข้าร่วม ก็ คิดว่า นะครับ ไม่ยากและไม่ง่ายเกินไป พอๆกับกลุ่ม Facebook แต่ว่าประสิทธิภาพผมคิดว่าดีกว่ากลุ่ม Facebook นะ ถือว่ามีการเคลื่อนไหวมีการออนออนไลน์กันขวักไขว่เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนปุ่มด้านล่างตัวนี้คือการสร้าง Open Chat ของตนเองนะครับ ก็เหมือนกับคุณเป็นแอดมินกลุ่ม Facebook นั่นเองครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้เพิ่มเติมในตัว i มุมขวานะ ผมขอจบการบรรยาย เทคนิคการ แก้ปัญหานะครับ โดนบล็อก Line Square โพสต์ไม่ได้ แต่ว่ายังอยู่ในสถานะเป็นสมาชิกก็ใช้บัญชีอื่นในการ กดเข้าไปผ่าน คิว อาร์ Code นั่นเองครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ